สวัสดีครับ พบกับผมช่องถ่ายไปเรื่อยเหนื่อยก็พักนะครับ วันนี้ผมจะมาลองชิมน้ำนะครับ วันนี้มีโอกาสได้ไปเดินท็อป ก็เลยเห็นน้ำ ที่เป็นน้ำแร่นะครับ หลายยี่ห้อ ก็เลยลองซื้อมา แล้วก็จะลองชิมดู แล้วว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งที่ผม ได้หยิบมาครับก็จะมี 4 ยี่ห้อนะครับ ที่เป็นน้ำแร่นะครับเอ้ยโทษทีครับไอ้3ยี่ห้อน้ำแร่แล้วก็อีกหนึ่งอันนี้เป็น น้ำที่มีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ ที่ดื่มเป็นประจำยี่ห้อแรก อันนี้ก็จะเป็น ชื่อยี่ห้อ อะไรนะ ซานเพลลีกิโน่ <laughs> ชื่อแปลกๆ อันนี้ก็ขวดขนาด 250 มิลลิลิตรนะครับ เป็นขวดแก้ว อันนี้ก็ซื้อมาจากท็อปนะครับ อันนี้มีไอ้ตาเนี่ยด้วย ตาเพื่อสุขภาพ <laughs> อันนี้ก็ซื้อมา ราคา 46 บาทนะครับ อันนี้ก็แพงกว่าเพื่อน แล้วก็ยี่ห้อต่อมาเป็น ไอโซแลนใช่ไหม โซแลนน้ำแร่ อันนี้ 39 บาทครับ แล้วก็อีกยี่ห้อนะครับ อันนี้เอเวียง นี่เอเวียง อันนี้ขนาด 330 มิลลิลิตรนะครับ อันนี้ก็ราคา 38 บาทครับ ส่วนยี่ห้อสุดท้าย อันนี้ก็น้ำที่ผมกินประจำนะครับ อันนี้น่าจะผมซื้อเป็นแพ็ค35นะครับ น่าจะตกขวดละ 2-3 บาทนะครับ ไม่เกิน เดี๋ยว จะลองชิมจากแพงลงมาถูกนะครับ อันนี้ 46 39 38 อันนี้ประมาณตี 3 บาท <coughs> เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไง ทำไมราคามันแพงจัง อันเริ่มต้นที่ ยี่ห้อแรกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น น้ำแร่ ชนิดมีฟองจากแหล่งน้ำแร่ซานเพลลีกิโน อะไร Sparkling National Mineral Water อันนี้ก็ เป็นน้ำจากอิตาลีนะครับแต่ลองชิมดูครับว่ามันจะเป็นยังไง ครั้งแรกครับ ครั้งแรกที่เคยกินน้ำแร่แพงขนาดนี้นะครับ ก็หมดนี้ก็แต่ประมาณ100ครับ <coughs> ลองชิมดูนะครับ มีวันหมดอายุด้วยเนี่ยลอง โอ้โหเหมือนมีโซดาครับ เปิด ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นนะครับ น้ำเปล่าไม่มีกลิ่น มันก็ไม่มีอยู่แล้ว <laughs> ลองชิมดูนะครับ เหมือนมีโซดา เหมือนกินโซดา เป็น sparkling natural น้ำแร่มีฟอง มีแร่ธาตุสำคัญดังนี้ ซัลเฟต ไบคาร์บอเนต แคลเซียม แมกนีเซียม คลอไรด์ อันนี้เป็นน้ำที่เหมือนมีโซดาด้วยนะครับ นี่เหมือนน้ำมีโซดา เหมือนกินโซดา ไม่มีรสชาติ จืดๆ โอเค อันนี้ก็ <coughs> เหมือนกินโซดาครับ รีวิวแบบไม่มีความรู้นะครับ อันนี้ก็ผ่านไปแล้ว อันแรก ต่อไปเป็นยี่ห้อ โนแลน โนแลน โซแลน โทษทีครับ โซแลน อันนี้ก็ ขนาดเท่าไหร่วะเนี่ย 0.3 ลิตร ก็ประมาณ 330 มิลลิลิตรนะครับ ผลิตประเทศอะไรวะเนี่ย <coughs> ไม่มีบอก ไม่มีบอกว่าผลิตที่ไหน ใครรู้คอมเมนต์บอกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยหาความรู้ <coughs> เดี๋ยวลองชิมก่อนนะครับ อันนี้ก็เท่าไหร่ 39 บาท โซแลน ลองชิมดูนะครับ เนี่ยครับ โซแลน ไม่มีกลิ่นเหมือนกัน อันนี้ไม่มีโซดาครับ <coughs> เป็นเหมือนน้ำแร่ทั่วไป จืดๆ แล้วก็จืดและน้ำเปล่า <coughs> ส่วนผสม ส่วนประกอบ อะไรวะเนี่ย HCO3 ไม่รู้คืออะไร ไม่ได้ลืมละ เคมี 284 CA 60 อะไรไม่รู้ แมกนีเซียมเหรอ K โพแทสเซียม Na คืออะไรก็ไม่รู้ ก็ คล้ายๆพวกน้ำดื่มทั่วไปนะครับ ที่เป็นน้ำแร่ ไม่มีโซดา จืดๆ ไม่มีกลิ่น <coughs> นี่ผ่านไปแล้วครับ 2 ยี่ห้อ แล้วก็ยี่ห้อต่อไป อันนี้น่าจะมีขายตามร้านสะดวกซื้อนะครับ เอเวียง ขนาด 330 มิลลิลิตรนะครับ อันนี้ก็ราคาประมาณ ราคาที่ซื้อมานะครับ 38 บาท เอเวียง ก็น้ำแร่จากเทือกเขาแอลป์ฝรั่งเศส แร่ธาตุสำคัญไบคาร์บอเนต โซเดียม แคลเซียม ไนเตรต แมกนีเซียม คลอไรด์ ซัลเฟต โพแทสเซียม ซิลิก้า ผลิตที่ฝรั่งเศสนะครับ เอเวียง <coughs> ก็เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ ไม่เคยกินเลยนะครับ น้ำที่แพงขนาดนี้ อันนี้ก็ ไม่มีกลิ่นครับ รสชาติ ก็น้ำเปล่าที่เป็นน้ำแร่ครับเหมือนกันเลย สองอันเนี้ย <coughs> นะครับ เป็น เอเวียง ก็ เพิ่งเคยกิน <coughs> เหมือนน้ำแร่ทั่วไป ที่ซื้อขวดละ10 บาท 20 บาท เดี๋ยวเราไป <laughs> ชิมน้ำที่เคยกินอยู่ประจำอยู่แล้วครับ มีติดตู้เย็นตลอด ก็อันนี้ขนาด 600 มิลลิลิตรนะครับ ซื้อเป็นแพ็ค 35 ครับ ก็ตกประมาณ 3-4 บาท 2-3 บาท ไม่เกิน นี่ก็จะมีตาฮาลาลด้วยนะครับ HACCP GMP ISO อะไรก็ไม่รู้ น้ำดื่มตาพัด อันนี้ก็ผลิตในไทยนะครับ อันนี้ก็ อะไร RO UV โอโซน เดี๋ยวเรามาชิมดูนะครับ <coughs> รสชาติที่คุณเคยอยู่แล้ว น้ำเปล่า <coughs> ก็มันก็จะแตกต่างกับพวกน้ำแร่นะครับ รสจืด กินแล้วสดชื่น ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ อยากลองชิมเฉยๆ ก็เลยมาถ่ายรีวิวให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไง ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ไม่มีความรู้เหมือนเดิม <laughs> เพราะไม่มีความรู้ อยากมา ชิม เพราะชิมไอ้รสชาติเป็นยังไง ก็ใครอยากลองก็ลองไปหาซื้อดูนะครับ มันก็จะมีทั้งขวดเล็กขวดใหญ่นะครับ ที่ <coughs> ท็อป ที่อื่นก็น่าจะมีเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นขวดแก้วครับ มีแก้วอยู่อันเดียวครับ ก็คือขวดเนี้ย ซาน เพลิกิโน ก็ถ้าขวดใหญ่ก็จะแพงกว่านี้ จริงๆมันมีหลายยี่ห้อมากเลยนะครับ ไอ้น่าจะ 7-8 ยี่ห้อนะครับ แต่ว่า ตังค์ไม่พอครับ มีงบอยู่100 <laughs> เลยซื้อมา ลองทำคลิปดูนะครับ ก็วันนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ